ทีนี้พอต่อมานะครับผมเครื่องหมายบวกอันนี้ก็คือการ create canvas ครับ คือ create หน้าต่างงานนั่นเองนะครับ create กระดาษในการทำงานนะฮะ ถ้าแรก ๆ เลยรู้สึกเขาจะมี default ประมาณสักหกเจ็ด อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น screen size คือไซส์ของจอของเรานะครับ ขนาดกระดาษนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ สี่ เอ สาม เอ สอง อะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะครับว่ามีไซส์อะไรบ้างนะครับผมอ่ะทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับอ่ะสมมติถ้าเป็น screen size แล้วแต่เลยอ่ามันก็จะเป็นไฟล์ไซส์นี้เลยออกไปก่อน งานก็เกิดขึ้นนะครับ ไม่มีชื่อนะ ลบอ่าแต่ทีนี้เราอยากจะตั้งค่าหน้ากระดาษเองล่ะทำยังไง เรากดตรงนี้ครับ ปึ้งเข้าให้อ่าเห็นไหมครับ Custom Canvas นะครับ มีมี Dimension นะครับ มี Color Profile ก็คือเรื่องของตระกูลสีนะครับ Dimension คือให้เราเซตขนาดกระดาษได้เลยนะครับผม Time Lapse ก็ให้เซตนะครับไอตัววิดีโอเวลาเราวาดรูปแล้วมันเป็น Time Lapse เร็วๆฮะว่าแบบต้องการที่จะให้ไซส์ไอตัววิดีโออ่ะมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ มี ทู เค โฟร์ เค นะครับ มี Full เอช ดี อ่าแล้วมีขนาด อันนี้คือขนาดไซส์นะครับ อันนี้คือ Quality ให้ตัววิดีโอเป็นแบบว่า low quality good นะครับ studio quality หรือ low res ก็คือแบบสูงสุดเลยนะฮะ อ่าผมเอาเป็น studio ละกัน อ่าตัวต่อมานะครับ Canvas Property นะครับ ก็คือว่าอ่าให้ background color นะครับ default อยู่ที่สีอะไรอ่าถ้าเป็นปกตินะครับ เราไม่ไปเซตอะไรมันก็เป็นสีขาวนะครับอ่าแล้วก็ background hidden ไหมก็คือว่าไม่ให้มี background เลยไหมนะครับอ่าทีนี้มาดูนะครับ dimension นะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนนี่คือหน่วยนะครับผมพอเราเปลี่ยนตรงนี้ตัวข้างหลังตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปดูนะ เห็นไหมมีมิลลิเมตรนะครับเซนติเมตร inch นะครับพิกเซลเราก็เลือกได้เลยอ่าสมมุติเราต้องการนะครับพิกเซลนะครับ สองพัน คูณ สองพัน พิกเซลก็คือเป็น square นะครับสี่เหลี่ยม ดี พี ไอ นะครับ ย่อมาจากคำว่า dot per inch นะครับ ก็คือ quality นะครับของตัวความละเอียดของงานนะครับ inch ก็คือตารางนิ้วนะครับ ใน หนึ่ง ตารางนิ้วมีเม็ดสีกี่เม็ดนะตอนนี้เราเซตเป็นที่ สองร้อย เม็ดนะครับ หนึ่งร้อย เม็ด สามร้อย เม็ด ถ้าเป็นงาน quality ที่เอาไปปริ้นนะครับ ควรจะตั้ง default อยู่ที่ สามร้อย ดี พี ไอ นะครับผมอลองสังเกตตรงนี้นะครับ maximum layer เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนไปตามขนาดและ resolution คือ ดี พี ไอ นะครับ ยิ่งขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ maximum layer คือ layer ที่สามารถจะใช้ได้ มันจะน้อยลงนะครับอ่ะลองดูตรงนี้ก่อน เมื่อกี้ สองพันคูณสองพัน เราได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เราลองเป็น สี่พัน ดู เหลือ หกสิบสาม แล้ว ถ้า สี่พันคูณสี่พัน ล่ะ เหลือ ยี่สิบเก้า เห็นไหมครับ ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ layer น้อยลง อ่ะ ทีนี้ อ่ะ สองพัน เหมือนเดิม เมื่อกี้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ใช่ไหม อ่า ถ้า ดี พี ไอ ลดลงล่ะ อ่า เดี๋ยวเราลองเป็นไซส์ ยี่สิบเอ็ด เป็นไซส์ เอ สี่ ก่อน ผมมีความสงสัย อ่า โอเค ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด อันนี้คือไซส์ของ เอ สี่ นะครับผม อ่า สามร้อย ดี พี ไอ ให้มา ห้าสิบเจ็ด layer ถ้าเราเปลี่ยนเป็น resolution น้อยลง เจ็ดสิบสอง เห็นป่ะ มันเปลี่ยน ถ้า resolution มากขึ้น อ่า ตัวเลขมากขึ้นนะครับ ไอตัว layer ก็จะได้น้อยลง เห็นป่ะ สามร้อย ได้ ห้าสิบเจ็ด แต่ถ้าเป็น ร้อยหนึ่ง จะได้ตั้ง สองร้อยห้าสิบ layer เนี่ย อ่า ก็บริหารจัดการดีๆนะครับ ถ้าแนะนำนะครับ ใครที่คิดว่าจะเอางานไปปริ้นนะครับผมให้ตั้ง ดี พี ไอ อยู่ที่ สามร้อย ดี พี ไอ ไว้นะครับ แล้วก็บริหารจัดการ layer ให้ดีนะครับ เพราะว่า layer มันก็จะน้อยลงนะครับ อ่ะ Color Profile นะครับ ดูหัวใหญ่ๆก่อนจะมี อาร์ จี บี กับ ซี เอ็ม วาย เค อ่า คำถามคือแล้วจะเซตเป็นอะไรดีนะครับผม อ่า อาร์ จี บี นะครับ เป็นค่านะครับของจอคอมพิวเตอร์ต่างๆ จอมือถือ จอคอมพิวเตอร์ จอ iPad อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นค่าเม็ดสี ค่าเม็ดสีแสงนะครับ เป็น อาร์ จี บี คือ Red Green Blue ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ก็คือค่าสีของหมึกตลับปริ้นอ่า สมัยก่อนนะครับ จะมีตลับ สี่ ตลับในการที่จะปริ้นนะครับ ในเครื่องปริ้นเดี๋ยวนี้มีเพิ่มเป็น หก ตลับแล้วนะฮะ อ่า คำถามคือถ้าจะไปปริ้นนะครับ แนะนำคือเป็น ซี เอ็ม วาย เค นะครับ สีมันจะได้ไม่เพี้ยนนะครับผม อ่า ผมจะเลือกเป็นตัวแรกนะครับ อ่า ตัวนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะไม่ปริ้น เราจะเอาไปโชว์ในโลกโซเชียล ควรจะเป็น อาร์ จี บี นะครับผม อ่ะ ทีนี้มันจะมีเพิ่มเติมนะครับผม เรื่องของ อ่า ความกว้างของสีนะครับ มันจะมีสีสำหรับ iPad แต่ทีเนี้ยมันจะเป็น เป็นแค่บางรุ่นนะครับ บางรุ่นอาจจะเป็น iPad Pro หรือเปล่า ถ้าเป็นรุ่นที่สเปคต่ำๆอาจจะไม่มีคือ Display พี สาม อ่า เป็นค่าสีของพวกจอ Mac หรืออะไรพวกนี้นะครับ สำหรับผมนะ อันนี้ส่วนตัวผมเลยนะ ผมตั้งเป็น Display พี สาม เลย แล้วผมเอาไปปริ้นด้วยนะ สีมันก็จะเพี้ยนนิดหน่อยแต่ผมรับได้ เพราะว่าผมไม่ชอบตั้งเป็น ซี เอ็ม วาย เค เพราะว่าสีมันจะตุ่นมันไม่สดนะครับผม ผมเป็น อาร์ จี บี อย่างนี้ไปเลย เดี๋ยวนี้ปริ้นได้แล้วนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของ Custom Canvas อ่ะ ทีนี้กลับมานะ มีคนถามว่า แล้วจะ ตั้งค่ากระดาษไซส์อะไรดีในการทำงาน อ่ะ ผมสรุปง่ายๆเลยนะครับ คำถามย้อนกลับไปที่ตัวคุณคือ คุณต้องการเอาไปทำอะไร ถ้าต้องการไปปริ้น ผมจะถามต่อนะ คุณจะปริ้นไซส์อะไร คุณจะบอกว่าก็ปริ้นไซส์ เอ สี่ ปริ้นไซส์ เอ สาม ปริ้นไซส์ เอ สอง ใหญ่ๆหน่อย อ่ะ คุณได้คำตอบที่คุณถามผมแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ตั้งค่าหน้ากระดาษ เอ สอง สิ เอ สาม สิ เอ สี่ สิ ตามที่คุณต้องการ ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าหน้ากระดาษมันไซส์เท่าไหร่ คุณ search เลยครับ ไซส์ เอ สี่ มันก็จะขึ้นมากว้างคูณยาวให้คุณเลย คุณก็ตัวเลขนั้นมาพิมพ์ แล้วก็ตั้ง ดี พี ไอ เป็น สามร้อย ไว้ แค่นี้เอง อ่า แต่ถ้าคุณตอบผมว่าคุณต้องการที่จะไปโพสต์ใน Facebook คุณไป search เลยครับ โพสต์ Facebook size เขาก็จะบอกคุณเลยว่ากี่ไซส์เท่าไหร่คูณเท่าไหร่ อ่า คุณจะตั้ง ดี พี ไอ หนึ่งร้อย หรือ เจ็ดสิบสอง ก็ได้ มันก็คมแล้ว อ่า เห็นไหมครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเอาไปทำอะไร ถ้าคุณบอกว่าคุณจะไปโพสต์ ไอ จี อ่า คุณก็ต้องรู้ว่าไซส์ square สี่เหลี่ยมจัตุรัสของ ไอ จี อ่า ไซส์เท่าไหร่ อ่า คุณก็ search เหมือนเดิม ไซส์ ไอ จี โพสต์ อ่า เท่าไหร่ คุณก็ไปตั้งตามนั้นเลย ง่ายๆ อ่า สรุปนะครับ คุณต้องรู้ว่าคุณจะเอาไปทำอะไร คุณถึงจะตั้งหน้ากระดาษได้